ไปที่นนทบุรีคุณผู้ชมครับมีกรณีของสามีโหดนะฮะ คือตัวเขาเองเนี่ยคบหากับฝ่ายหญิงเนี่ยแต่งงานกันนะครับอยู่กินด้วยกันจนกระทั่งมีลูกจนอายุสิบสี่แล้วนะฮะ หลังจากนั้นเนี่ยคือทางภรรยาเองไปพูดคุยกับชายหนุ่มคนอื่นสามีทนไม่ได้นะครับตอนนั้นเนี่ยก็คือเคยมีการบอกเลิกกันไปแล้วครั้งหนึ่งสุดท้ายตัวฝั่งของสามีไม่ยอมนะฮะแล้วก็ทะเลาะเบาะแว้งกันมาตลอดจนกระทั่งมาถึงวินาทีสำคัญครับก็คือทางภรรยาบอกว่าหมดรักแล้วสามีทนไม่ไหวนะฮะชักปืนขึ้นมาแล้วรัวยิงภรรยาคุณผู้ชมครับลองไปดูหน่อยนะฮะ นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดหน้าบ้านนะฮะนี่ผู้ก่อเหตุคุณผู้ชมครับ เนี่ยฮะ เนี่ยครับ นั่นคือเมียนะฮะ คือไปนั่งคุยกันในรถล่ะครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
เนี่ยนะฮะ เหตุนี้อยู่ที่บางบัวทองคุณผู้ชมครับนนทบุรีนะฮะ เวลาเนี่ยก็บ่ายสามเศษ ไปนั่งคุยกันสักพักหนึ่ง เนี่ยสตาร์ทรถนะฮะ เนี่ยครับปิดประตูมีการพูดคุยกันนะครับ เนี่ยฮะคุณผู้ชมครับ นี่ฮะเสียงปืนนัดที่หนึ่งคุณผู้ชมครับ คือเรื่องราวนี้คุณผู้ชมครับ ฝ่ายชายเนี่ยนะฮะชื่อว่าเสกสรรครับอายุสามสิบแปดปีเนี่ยฮะยิงหลายนัดแล้วนะครับ
ใช่อย่าทำเยอะลูกใช่อย่าทำหัวลูก
เนี่ยครับคุณผู้ชมครับ เหตุทั้งหมดเนี่ยนะฮะไปเกิดตอนช่วงบ่ายสามเศษๆของเมื่อวานนี้แหละครับเสกสรรนะฮะอายุสามสิบแปดปีครับเป็นผู้ก่อเหตุ ตอนแรกเนี่ยเขาเดินออกจากบ้านนะฮะไปที่รถเก๋งคันนี้ครับซึ่งจอดอยู่หน้าบ้าน โดยมีผู้บาดเจ็บก็คือเมียของเขาเนี่ยแหละฮะอายุสี่สิบปีชื่อว่าวรายการนะครับเดินตามออกไป แล้วก็เดินไปที่ฝั่งคนขับหลังจากนั้นสตาร์ทรถนะฮะจากนั้นทั้งคู่เนี่ยนั่งอยู่บนรถด้วยกันผ่านไปสามนาทีได้ยินเสียงปืนนัดแรกดังปังขึ้นมาคุณผู้ชมครับ แต่ตอนนั้นเนี่ยนะฮะยังไม่มีการขับรถออกไปไหนจนกระทั่งญาติญาติแล้วก็แม่ของคนเจ็บเนี่ยนะครับเขาเดินออกมาสังเกตการหน้าบ้านจากนั้นไม่นานครับได้ยินเสียงปืนรัวๆขึ้นมาอีกจนญาติเนี่ยต้องวิ่งไปเปิดประตูรถห้าม ส่วนแม่ของคนเจ็บวิ่งออกมาพร้อมกับตะโกนบอกชัยอย่าทำแบบนี้ลูกชัยอย่าทำแบบนี้ หลังจากนั้นผู้ก่อเหตุวิ่งลงจากรถแล้วหนีไปนะครับ ส่วนแม่ของคนเจ็บพอเห็นลูกของตัวเองถูกยิงจมกองเลือดอยู่ก็กรีดร้องด้วยความตกใจแล้วฮะ หลังจากนั้นญาติเองก็โทรแจ้งตำรวจที่สภ.บางบัวทอง พร้อมกับเรียกเจ้าหน้าที่กู้ชีพเนี่ยมาช่วยเหลือนางสาวโทษนะฮะนางวลัยการนะครับ แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลบางบัวทองสอง แต่เนื่องจากเธอเองถูกยิงที่หน้าแล้วก็คออาการสาหัสนะครับก็เลยต้องส่งตัวไปที่โรงพยาบาลพระนั่งเกล้าต่อนะครับคุณผู้ชมครับ ส่วนในรถเก๋งฮอนด้าคันเกิดเหตุคุณผู้ชมครับก็มีรอยกระสุนที่ประตูคนขับหนึ่งรู มีมุมกระจกฝั่งคนขับอีกหนึ่งรู แล้วก็ยังไปพบคราบเลือดจำนวนมากที่เบาะคนขับนะฮะ ที่ประตูรั้วหน้าบ้านก็ยังไปพบกระสุนปืนอีกหนึ่งรูด้วยเนี่ยฮะคุณผู้ชมครับ หลังเกิดเหตุครับเสกสรรซึ่งเป็นสามีของคนเจ็บเนี่ยไปมอบตัวนะครับที่สภ.บางบัวทองพร้อมกับบอกว่าเดิมทีตนเองนั้นมีอาชีพวิ่งงานส่งของบริษัทก็เลยมีปืนไว้คุ้มครองทรัพย์สิน ซึ่งปืนเนี่ยเป็นชื่อของตนเองนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่าตัวเขาเองไม่ได้ทำงานที่เดิมแล้วเพราะว่าแขนหักก็เลยต้องมาเป็นไรเดอร์ส่งอาหารนะครับอยู่กินกับเมียมาสิบห้าปีมีลูกชายด้วยกันหนึ่งคนครับอายุสิบสี่ปีเมื่อเดือนตุลาเขาบอกเขาจับได้นะครับว่าเมียเนี่ยไปมีผู้ชายคนอื่นซึ่งจับได้หลายครั้งแล้วก็พยายามบอกเมียบอกว่าเลิกซะเถอะเพราะตนเองพยายามจะรักษาครอบครัวเอาไว้กระทั่งวันเกิดเหตุนะครับเห็นว่ายังคุยโทรศัพท์กับผู้ชายคนอื่นอยู่อีกก็พยายามจะพูดคุยได้ดีๆเพราะกลัวจะเสียเมียไปแต่เมียกลับตอบแบบเสียงกระชากกระชาก กระทั่งช่วงบ่ายเมียจะขับรถไปรับลูกตนเองเนี่ยก็เลยขึ้นไปนั่งพร้อมกับถามว่าเราจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ไหม ตัวเขาเองบอกว่าเขาไม่อยากจะเลิกเลย ไม่อยากให้เธอไปมีคนอื่นแต่ปรากฏว่าทางฝั่งของเมียกลับพูดตัดเยื่อใยพร้อมบอกเขาว่าฉันหมดรักเธอแล้ว ฉันต้องการจะเลิกกับเธอ มันเป็นฟางเส้นสุดท้ายครับเขาบอกเขาหยิบปืนขึ้นมาแล้วยิงโดยที่ไม่รู้ว่าตัวเองนั้นยิงไปกี่นัดด้วยซ้ำแล้วที่สำคัญเขาบอกว่าที่เขายิงไปเนี่ยไม่รู้ว่ายิงโดนหรือไม่โดน หลังจากนั้นเขาตัดสินใจเข้ามอบตัวนะครับพร้อมกับปืนขนาดเก้ามมที่ใช้ก่อเหตุครับลองฟังเสียงเขาดูนะฮะ
พี่พี่พี่เอาปืนใส่ไปตรงไหนก่อนก่อนจะยิง
ใส่กระเป๋าครับ
ใส่กระเป๋าพี่สะพายกระเป๋าตลอดใช่ไหม
ไม่ไม่ครับ
กระเป๋าไหน
ผมกำลังจะกลับ ผมกำลังจะกลับบ้านที่ต่างจังหวัดครับ
แล้วจังหวะนั้นก็คือยั่วยั่วยุกัน
ครับ
แล้วพี่ก็ชักปืนยิงเลย ถูกต้องไหม
มันก็แบบเราก็ไม่รู้ตอนนั้นมันก็แบบคงอย่างนั้นเราก็ไม่รู้อยู่ก็
โอเคพี่ยิงทั้งหมดกี่นัด
จำไม่ได้เลยพี่โดนหรือไม่ยังไม่รู้เลยพี่
แต่คือกระเป๋าใบนี้คือพี่ถือลงมาจากบ้านถูกต้องไหม
ครับ
ถือลงมา
ครับ
แล้วพอ ยุกันมายุกันมาก็ ยิงเลย
ครับ
นี่แหละฮะคุณผู้ชมครับ
อืม
คือใช้วิธี ที่รุนแรง
ค่ะ
นะครับ ต่อมาครับคุณผู้ชมครับแม่ของทางผู้บาดเจ็บนะฮะก็เข้าไปให้ปากคำกับทางตำรวจโดยบอกว่าลูกสาวเนี่ยเลิกลากับชายคนนี้มาหก ห้าหกเดือนแล้วนะฮะ แต่ว่าทางฝ่ายชายเนี่ยยังคงตามรังควานอยู่ตลอดมาขอคืนดีด้วยแต่ลูกสาวเนี่ยไม่ยอมคืนดีนะครับฝ่ายชายเขาก็ขู่ว่าเขาพกปืนนะก่อนหน้านี้ทั้งสองคนเนี่ยเคยทะเลาะกันมาแล้วนะครับทุกครั้งที่ทะเลาะกันฝ่ายชายก็จะขู่แบบนี้ตลอดว่าจะยิงทิ้งจะยิงทิ้งสุดท้ายไม่คิดว่าจะมาทำจริงๆ ลูกสาวถูกยิงอาการหนักจริงๆตอนนี้หมอก็พยายามช่วยเหลือเชื่อว่าตอนนี้พ้นขีดอันตรายแล้วนะครับเอาลองฟังดูนะฮะ
ห้าหกเดือนแล้วล่ะค่ะ
อ๋อเลิกมาห้าหกเดือนแล้ว
ค่ะ แล้วแกก็รังควานอยู่ตลอดค่ะ
หมายถึงคนคนที่ยิงเนี่ยเหรอครับ
ค่ะ เรา
อืม
ไปขอคืนดีกับลูกสาวแล้วลูกสาวไม่เอา ค่ะ แล้วแกก็ขู่
อ๋อ ขู่อย่างเดียวเลย
ขู่ว่าจะฆ่าแกก็พกปืนอยู่ตลอด
ก็เห็นบอกทะเลาะกันมาก่อนหน้านี้บ่อยเลยใช่ไหม
บ่อยค่ะ
หรอแล้วก็ปืนใครครับปืนเขาเองเนี่ยเหรอครับ
ค่ะ <coughs> ปืนเขาเองค่ะ
หรอแล้วก่อนหน้านี้เขามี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 อาวุธปืนอย่างนี้ไหมครับมีขู่อย่างนี้ไหม
ค่ะ
แล้วเขาขู่อย่างนี้บ่อยไหมครับ
อาการ
บ่อยค่ะ
หรออาการเป็นไงบ้างครับอาการน้องเขา
แล้ว
ก็หนักอยู่ค่ะ
หนักอยู่เนาะ
แล้วโดนเข้าตรงไหนอะครับน้อง
ค่ะ โดนเข้าตรงกบหน้าค่ะ ตรงคอค่ะ
อ๋อ
นี่ครับคุณผู้ชมครับ ส่วนทางด้านตำรวจฮะพันตำรวจเอกพฤกษ์จำรูนศาสตร์นะฮะท่านเป็นผู้กำกับการอยู่ที่สภ.บางบัวทอง ท่านก็บอกว่าปัญหาทั้งหมดเนี่ยเหตุมันเกิดมาจากทางปัญหาครอบครัวเนี่ยแหละครับ เรื่องของความหึงหวงฮะทั้งคู่เนี่ยเป็นผัวเมียกันอยู่บ้านหลังเดียวกันครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ทราบว่าที่ผ่านมาทั้งสองคนเนี่ยทะเลาะกันบ่อยแค่ไหนแต่เบื้องต้นเนี่ยแจ้งสามข้อหานะครับพยายามฆ่าพกพาอาวุธปืนไปในเมืองโดยไม่รับอนุญาตแล้วก็ยิงปืนซึ่งใช้ดินระเบิด โดยใช้โดยใช่เหตุในเมืองขออภัยนะฮะเนี่ยคุณผู้ชมครับสามข้อหานี้นะฮะ
อืม
ทางฝั่งของฝ่ายชายเขาก็ไม่ยอมไปทำแผนนะ
ค่ะ
อืม